สาวใหญ่วัย ห้าสิบ ปีโดนมิจฉาชีพอ้างเป็นนักแสดงชื่อดัง Squid Game หลอกให้รักเพียง หก เดือน สูญเงินกว่า สิบสอง ล้านข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวของหญิงชาวเกาหลีใต้รายหนึ่ง เธอได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์สูญเงินรวมกว่า ห้าร้อย ล้านวอน หรือราว สิบสอง ล้านบาท หลังถูกหลอกให้เชื่อว่ากำลังคบหากับอียองแจ นักแสดงเกาหลีชื่อดังจากซีรีส์ Squid Game ผ่านภาพถ่ายที่สร้างด้วย เอ ไอ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปีนี้นะคะ ผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงวัย ห้าสิบ ปี ได้รับข้อความจากผู้ใช้บัญชี TikTok ที่อ้างว่าเป็นอียองแจ ตัวจริง ทักมาพูดคุยอยากคุยกับแฟนคลับของเขาโดยตรง ก่อนขอให้ไปคุยต่อพัน กาเกาทอล์กเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือกลุ่มมิจฉาชีพได้ส่งภาพเซลฟี่ที่สร้างด้วย เอ ไอ โดยอ้างว่าเป็นภาพถ่ายของนักแสดงที่สนามบิน รวมถึงใบขับขี่ปลอมที่มีชื่อของอียองแจ แต่มีวันเกิดที่ไม่ถูกต้อง พร้อมพูดถึงการถ่ายทำซีซั่นใหม่ของ Squid Game สาม เพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อมากยิ่งขึ้นด้านเหยื่อบอกกับสื่อท้องถิ่นว่า ฉันแทบไม่มีเวลาเปิดทีวีดูเลย แต่เขายืนยันซ้ำๆว่าเขาคืออีจองแจตัวจริง และขอให้ฉันเชื่อใจเขา ต่อมามิจฉาชีพเริ่มแต่งเรื่องเพื่อเรียกเงิน โดยอ้างว่ามีผู้บริหารบริษัทที่สามารถจัดให้เธอได้พบกับอีจองแจเป็นการส่วนตัว หากยอมจ่ายเงิน หก ล้านวอน หรือราว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท จากนั้นก็มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมอีก สิบ ล้านวอน หรือราว สองแสนสามหมื่น บาท สำหรับบัตรแฟนมีตระดับ วี ไอ พี หลังจากนั้นคนร้ายยังอ้างว่า อีจองแจ ถูกกักตัวที่สนามบินในสหรัฐ และขอให้โอนเงินช่วยเหลือซ้ำหลายครั้ง โดยระหว่างการพูดคุย คนร้ายเรียกผู้เสียหายด้วยถ้อยคำหวานเช่น ที่รักและสุดที่รัก ทำให้หญิงรายนี้เชื่อว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบคนรักจริงๆ ตลอดระยะเวลา หก เดือน เธอถูกโน้มน้าวให้โอนเงินรวมกว่า ห้าร้อย ล้านวอน หรือราว สิบสอง ล้านบาท โดยเชื่อว่าชายคนดังกล่าวจะคืนเงินให้เมื่อกลับมายังประเทศเกาหลี อย่างไรก็ตามปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างการสอบสวน โดยสำนักงานตำรวจจังหวัดคองนัมของเกาหลีใต้ ซึ่งกำลังตรวจสอบเบาะแสที่อาจเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติที่มีฐานในประเทศกัมพูชา ด้านต้นสังกัดของอีจองแจได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมระบุว่า ทั้งบริษัทและศิลปินของเราไม่มีวันขอเงิน โอนเงิน หรือรับบริจาคจากใครทั้งสิ้น หากได้รับการติดต่อในลักษณะดังกล่าวขออย่าตอบกลับและโปรดระวังการหลอกลวง โดยทางเราพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่กระทำความผิด ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ